เรายังคงติดตามสถานการณ์พายุยางิครับที่แม้ว่าจะอ่อนกำลังลงไปแล้วแต่ผลที่ตามมายังสร้างความเสียหายค่อนข้างร้ายแรง เมื่อสองวันก่อนเนี่ยเราจับตาไปที่สถานการณ์ในเวียดนามเป็นหลักนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้อย่างที่ทุกคนได้ทราบเนี่ยก็คือ สถานการณ์พิษของพายุได้ส่งผลกระทบข้ามพรมแดนมาถึงประเทศไทยที่จังหวัดเชียงรายด้วยเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการเชียงรายสรุปข้อมูลเมื่อช่วงเช้า บอกว่าสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจากอิทธิพลของพายุยางิในวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนที่ผ่านมาทำให้อำเภอในจังหวัดเชียงรายสองอำเภอได้แก่อำเภอแม่สายและอำเภอเชียงของได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าเริ่มมีมวลน้ำไหลเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นผลจากแม่น้ำกกที่ไหลจากพม่าเมื่อเข้าสู่อำเภอแม่อายจังหวัดแม่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วส่วนสถานการณ์ฝนในพื้นที่เชียงรายก็ยังอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ มีฝนอ่อนปานกลางในบางพื้นที่ของจังหวัดและภาพรวมระดับน้ำในแม่น้ำสายสำคัญยังมีแนวโน้มสูงขึ้นครับ สถานการณ์ในจังหวัดเชียงรายเอาให้เข้าใจง่ายๆเราต้องสรุปให้เห็นภาพแบ่งสองแม่น้ำนะครับแม่น้ำหนึ่งคือแม่น้ำกก แม่น้ำหนึ่งคือแม่น้ำรวก อย่างแม่น้ำรวกเนี่ยนึกตามภาพนะครับก็จะเป็นแม่น้ำที่เลาะตามชายแดนไทยพม่าเข้าไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปรวมกับแม่น้ำสาย ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงสถานการณ์ที่แม่น้ำรวกเนี่ยก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายแล้วก็อำเภอเชียงแสนส่วนน้ำที่ท่วมอำเภอเมืองเนี่ย มาจากแม่น้ำกกเป็นหลักนะครับอย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่แม่น้ำกกเป็นแม่น้ำที่มาจากเชียงใหม่ แล้วก็ไหลเข้าผ่านพื้นที่ตัวเมืองของจังหวัดเชียงรายมาอีกทีแต่แม่น้ำกกเนี่ยก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงเหมือนแม่น้ำรวกเหมือนกัน แม่น้ำรวกเนี่ยไหลสู่แม่น้ำโขงเรียกว่าสบรวกใช่ไหมครับแม่น้ำกกก็ไหลสู่แม่น้ำโขงที่สบกกที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเช่นกัน ความน่ากังวลตอนนี้ ก็เลยไม่ใช่แค่ น้ำที่มาจากสองแม่น้ำที่กำลังโจมตีเชียงรายสองจุดจนทำให้เกิดน้ำท่วมสองจุดจากสองแม่น้ำนี้ แต่ความกังวลยังเกิดขึ้นจากแนวโน้มในการระบายน้ำ ก้อนใหญ่ที่มาจากสองแม่น้ำนี้ที่ทำยากด้วยครับเพราะสุดท้ายสองแม่น้ำก็จะไปลงสู่แม่น้ำโขงแล้วปรากฏว่าสถานการณ์ที่แม่น้ำโขง ก็ดูจะระบายน้ำได้ยากครับ ไปดูสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำโขงบริเวณสถานีเชียงแสนข้อมูลจากกองวิจัยพัฒนาและอุทกอุทกวิทยากรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมข้อมูลในวันนี้ชี้ว่าสถานการณ์แม่น้ำโขงที่สถานีเชียงแสนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยปริมาณน้ำที่นี่เทียบวันนี้คือสิบเอ็ดกันยายนเทียบกับเมื่อวานนี้สิบกันยายน ปริมาณน้ำสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำโขง ที่สถานีเชียงแสนมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พอปริมาณน้ำมากขึ้น ในแม่น้ำโขงที่แม่น้ำกกแม่น้ำรวก จะเอาน้ำไหลไปลงที่แม่น้ำโขงเนี่ยพอน้ำแม่น้ำโขงสูงขึ้นก็เลยเกิดคำเตือนแล้วล่ะครับว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้น้ำท่วม แบบที่เป็นอยู่แล้ว ยังอาจจะทำให้ เกิดน้ำท่วมขัง เวลานาน จากสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายด้วย เราเล่าให้ฟังถึงสองแม่น้ำใช่ไหมครับ แม่น้ำกกสายหนึ่งที่มาโจมตีพื้นที่อำเภอเมืองตัวเมืองของเชียงรายอีกสายหนึ่งก็คือแม่น้ำรวกแล้วก็ไล่จากสายของแม่น้ำไปถึงปลายทางที่แม่น้ำโขงซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วง แต่ถ้าเราย้อนเส้นไปดูถึงต้นทางของแม่น้ำทั้งสองสายนี้แม่น้ำทั้งสองสายนี้มาจากฝั่งพม่านะครับแล้วสถานการณ์ในพม่า ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดีเพราะว่ามีรายงานจากจิสด้าบอกว่าปริมาณน้ำที่อยู่ฝั่งพม่าที่มีแนวโน้มจะไหลลงมาข้ามพรมแดนเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ย ยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าก็ยังมีความน่ากังวลของมวลน้ำที่จะเข้ามาที่จังหวัดเชียงรายอยู่ในตอนนี้มีรายงานอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดไฟฟ้าในพื้นที่ หลายพื้นที่ความน่ากังวลตอนนี้คืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่เป็นผลมาจากน้ำจากแม่น้ำกกที่ไหลมาจากเชียงใหม่มาอีกทีเนี่ยแหละครับก็มีคำเตือนอพยพคำเตือนตัดไฟฟ้าเกิดขึ้นบ้างแล้ว แต่ทีเนี้ยถ้าเราดูสถานการณ์ย้อนกลับไปที่ฝั่งพม่า ก็รุนแรงเช่นกันนะครับนี่เป็นภัยพิบัติที่สะท้อนให้เห็นว่า สถานการณ์น้ำ ไม่มีพรมแดนครับ ไม่มีเส้นเขตแดน กั้นสถานการณ์น้ำครับ ในเมื่อเชียงรายโดนแบบนี้ต้นทางของน้ำที่มาจากพม่าก็โดนเหมือนกันครับ มีรายงานจากเมืองท่าขี้เหล็กเมืองชายแดนติดกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็เกิดฝนตกหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทำให้เมื่อวานนี้เกิดน้ำท่วมเกิดเหตุไฟฟ้าดับระบบการสื่อสารถูกตัดขาดส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในท่าขี้เหล็กที่คาดการณ์ว่ามีอยู่ราว หกหมื่น คนภาพที่มีการเผยแพร่ออกมาคือน้ำที่ท่วมท่าขี้เหล็ก และเป็นน้ำแบบนี้ครับน้ำสีน้ำตาล ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าเป็นน้ำป่าไหลหลาก จากป่าบนภูเขาของพม่า แล้วก็ไหลท่วมข้ามพรมแดนมาที่จังหวัดเชียงราย รายงานยังระบุนะครับว่าระดับน้ำในท่าขี้เหล็กบางพื้นที่ได้ท่วมบ้านเรือนจนมิดชั้นล่างของตัวบ้านทำให้ประชาชนที่นั่นต้องหนีขึ้นมาบนหลังคาแบบเดียวกับที่ผู้ประสบภัยคนไทยกำลังเผชิญอยู่นี่แหละครับ ขณะที่ในเวียดนามนะครับซึ่งเราเกาะติดสถานการณ์มาตลอดก็ยังน่าเป็นห่วงครับล่าสุดทางการเวียดนามอัปเดตจำนวนผู้เสียชีวิตจากพายุไต้ฝุ่นยางิที่พัดผ่านไปแล้วตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้นะครับ ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางการเวียดนามระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อย่างน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนและยังมีผู้สูญหายอีกห้าสิบแปดคนครับ แล้วก็ยังมีการประกาศเตือนน้ำท่วมดินถล่มในหลายพื้นที่อยู่ชาวเวียดนามในกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามคนหนึ่งบอกว่านี่เป็นเหตุน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในรอบสามสิบปีสอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่มีการยืนยันนะครับว่าพายุยางิเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มเอเชียในปีนี้และเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มทางตอนเหนือของเวียดนามในรอบสามสิบปีครับ ก็ เป็นสถานการณ์ ที่อยากจะให้เห็นภาพนะครับหนึ่ง ภัยพิบัติข้ามพรมแดนนะครับ ภัยพิบัติข้ามพรมแดนไม่มีเส้นเขตแดนมาแบ่งกั้นภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน ก็มีแนวโน้มมีผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างกรณีล่าสุดน้ำป่าไหลหลากจากฝั่งพม่า ผลจากพายุยางิ ก็พัดข้ามแดนเข้ามาทำให้จังหวัดเชียงรายประสบวิกฤตอยู่ในตอนนี้ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่ง ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นก็มีการประเมินว่า พายุไต้ฝุ่นยางิเนี่ยเป็นพายุที่มีความรุนแรง อย่างข้อมูลก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่ พัดเข้ามา ในเอเชีย ปีนี้ และเป็นพายุที่แรงที่สุดในรอบสามสิบปีของเวียดนามเหนือ เรื่องนี้ถูกประเมินว่าเกี่ยวข้องกับภาวะการเปลี่ยนแปลง ของสภาพอากาศชัดเจนนะครับมีการประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้การก่อตัวของพายุนั้นก่อตัวใกล้กับพื้นที่ชายฝั่งมากขึ้นหมายความว่าจากเดิมทีลักษณะการก่อตัวของพายุก็อาจจะไปก่อตัวกลางทะเลกลางมหาสมุทรอะไรก็ว่าไป พอก่อตัวห่างจากพื้นที่ฝั่งเนี่ยการเคลื่อนตัวของพายุก็มีความเสี่ยงน้อยกว่าที่จะพัดขึ้นฝั่งแล้วก็สร้างสร้างความเสียหายให้กับมนุษย์ที่อยู่บนฝั่ง แต่พอมีการประเมินว่า ภาวะความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ทำให้พายุก่อตัวใกล้พื้นที่ฝั่งมากขึ้นทำให้ความเสี่ยงที่พายุจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งสร้างความเสียหายให้กับมนุษย์มีมากขึ้นตามไปด้วย นี่ไม่รวมความรุนแรงของพายุที่มีแนวโน้มความรุนแรงสูงขึ้น พัดขึ้นฝั่งอยู่บนฝั่งนานขึ้นก็สร้างความเสียหาย ให้กับผู้คนมากขึ้นนะครับ เอาล่ะครับเรื่อง สถานการณ์ภัยพิบัติก็ยังเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะเกาะติดกันอยู่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.